สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนกรกฎาคมนะคะ ถึงเวลานัดหมายแล้วสำหรับไร่ตะวันฉายนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตในส่วนของผลผลิตผลสดปี 2565 นะคะ วันนี้ก็ยังมีฝนตกอยู่นะคะ จะสังเกตได้ว่าที่สวนนี้จะมีความชุ่มชื้นอยู่เลย ก็มาอัปเดตในส่วนของบาฮีแดงนะคะ ประมาณเข้าพรรษานะคะ เราก็คาดว่าผลผลิตเราจะพร้อมจัดส่งนะคะ ก็ประมาณสัปดาห์หน้าอีก1สัปดาห์นะคะ ความสมบูรณ์ของต้นนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ มีความสวยงามนะคะ แต่ถามว่าปีนี้มีการให้ผลผลิตที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าดูแลค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่ามันมีฝนตกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ตกเรื่อยมากุมภามีนาเมษาพฤษภามาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่ง ช่วงระยะเก็บเกี่ยวผลผลิตนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ของชาวเกษตรกร ที่ปลูกอินทผลัมนะคะ สำหรับไซส์หรือขนาดนะคะ ก็มีความไม่บิ๊กบึ้มเท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็มาจากปริมาณลูกนะคะ ที่เก็บ ก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นพรีเมียมนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นในส่วนของ มีขนาดโอเคอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาของเขานะคะ สีแดงสดใสนะคะ เราก็ ภูมิใจนะคะ ที่ปลูกเมล็ดแล้วได้ผลสำเร็จ นะคะ ส่วนต้นพันธุ์ก็ปีนี้นางก็ให้ผลผลิตค่อนข้างดีนะคะทำให้เรารู้สึกว่าการปลูกเพาะเมล็ดไม่ได้เลวร้ายนะคะ และแถม ได้ถึงคุณภาพในเรื่องของรสชาติก็ไม่เป็นสองนะคะ สำหรับอินทผลัมที่ไร่ตะวันฉายก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ จะเห็นได้ว่าก็เริ่มทยอยสุกนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ ก็จะเป็น สีโอรสนะคะ ก็คือเจ้าเบรมนะคะ ก็เป็นจุดขายจุดหนึ่งของเราเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเจ้าเบรมนี่ก็เป็นขวัญใจวัยรุ่นนะคะ คนที่ชอบในความกินอร่อยไม่ฝาดนะคะ สำหรับเบรมนี่ถือว่าเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าติดตามนะคะ วันนี้เราก็อยากจะอัปเดตให้ฟังว่าเรามีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบาฮีแดง เบรมตะวันฉายสีชมพูนะคะ บาฮีใหญ่ หรือ อื่นๆอีกมากมายนะคะสำหรับใครที่จองครบ3กิโลนะคะ เราจะส่งให้ฟรีนะคะ เพื่อนๆคนไหนชื่นชอบสายพันธุ์ใดก็เข้าไปดูในลิงก์แปะไว้ด้านล่างนะคะ หรือมีคำถามอื่นๆใดก็สามารถสอบถามมาได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถสั่งจองมาได้นะคะ ผลผลิตปีละครั้งนะคะ ได้ประโยชน์สูงสุดจากการกินอินทผลัมที่ให้คุณประโยชน์นานานับประการ เพราะฉะนั้นสุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ก็ต้องดูแลนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับอินทผลัมไร่ตะวันฉายแล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ มี ตั้งแต่เพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็เป็นความสำเร็จที่เราอยากจะแบ่งปันในส่วนของต้นกล้าด้วยสำหรับเพื่อนคนไหนที่อยากได้ต้นกล้าหน่อพันธุ์นะคะ หรือว่าอินทผลัมผลสดก็สามารถโทรเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0615596651 คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ สุขภาพดี ร่ำรวยนะคะ ห่างไกลจากโควิด สวัสดีค่ะ